ด่านแรกวอลเลย์บอลหญิงไทย เปิดโปรแกรมวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 มาแล้วโปรแกรมวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 โดยวอลเลย์บอลหญิงไทยเบอร์ 15 ของโลก มีคิวประเดิมสนาม นัดแรกเจอกับตบสาวทีมชาติอิตาลี แชมป์เก่าและทีมอันดับ 2 ของโลก ในเวลา 21 นาฬิกา วันที่ 30 พฤษภาคมนี้ ส่วนเกมที่ 2 พบกับแคนาดา ในวันที่ 1 มิถุนายน โดยตบสาวไทยเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบสุดท้ายวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 ได้เป็นครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว และสามารถทำผลงานคว้าอันดับที่ 8 โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิง ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 กลุ่ม 1 เมืองอันตันยา ประเทศตุรกี 30 พฤษภาคม 21 นาฬิกา ไทยเจออิตาลี 1 มิถุนายน 18 นาฬิกา ไทยเจอแคนาดา 2 มิถุนายน 18 นาฬิกา ไทยเจอโปแลนด์ 4 มิถุนายน 18 นาฬิกา ไทยเจอเกาหลี กลุ่ม 4 ที่ประเทศบราซิล 15 มิถุนายน 3 นาฬิกา 30 นาที ไทยเจอเยอรมัน 16 มิถุนายน 24 นาฬิกา ไทยเจอสหรัฐอเมริกา 17 มิถุนายน 7 นาฬิกา ไทยเจอเซอร์เบีย 19 มิถุนายน 24 นาฬิกา ไทยเจอโครเอเชีย กลุ่ม 6 กรุงเทพมหานคร 27 มิถุนายน 20 นาฬิกา 30 นาที ไทยเจอเนเธอร์แลนด์ 29 มิถุนายน 20 นาฬิกา 30 นาที ไทยเจอตุรกี 1 กรกฎาคม 20 นาฬิกา 30 นาที ไทยเจอญี่ปุ่น 2 กรกฎาคม 20 นาฬิกา 30 นาที ไทยเจอบราซิล ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่องดารา Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ